คุณเชื่อเรื่องเนื้อคู่ไหม ซึ่งการที่ผู้หญิงคนนี้เชื่อเรื่องเนื้อคู่นั้นทำให้เธอพบเจอกับจุดจบอันสุดสยอง และนี่คือเรื่องเล่าจากตำนานจีน มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าหนิง ทุกคืนในขณะที่เธอนอนนั้น เธอจะฝันถึงชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีหน้าตาหล่อมาก ในฝันของเธอนั้นเธอได้ใช้เวลาอยู่กับชายหนุ่มคนนี้ ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือไปเดท เธอก็จะอยู่กับชายคนนี้ตลอดเวลา จนหนิงเองนั้นเชื่อว่าชายหนุ่มคนนี้ต้องเป็นเนื้อคู่ของเธออย่างแน่นอน และในฝันของเธอ เธอก็ได้ถามเขาว่า ฉันต้องทำยังไงล่ะถึงจะได้เจอกับเธอ และชายคนนั้นก็ได้พูดในฝันของเธอว่า พรุ่งนี้เวลาเที่ยงตรง เธอสามารถมาพบกับเขาได้ที่ทางเข้าของสวนสาธารณะ เพราะฉันมีไฝที่คาง เมื่อเธอเห็นหน้าฉันเธอต้องจำฉันได้อย่างแน่นอน และหนิงก็ได้ตกลง เมื่อหนิงตื่นขึ้นมาตอนเช้า เธอได้รีบไปบ้านเพื่อนของเธอ และได้เล่าฝันของเธอให้เพื่อนฟัง และหนิงก็ได้ขอให้เพื่อนของเธอไปที่สวนสาธารณะเป็นเพื่อน ตอนเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า ทั้งสองคนก็ได้มาถึงที่สวนสาธารณะแล้ว หนิงและเพื่อนของเธอพยายามสังเกตคนที่เดินผ่าน ว่าจะมีใครไหมที่มีไฝตรงคาง ซึ่งในขณะที่รอนั้นอากาศก็ร้อนมากๆ หนิงเลยบอกเพื่อนของเธอว่าเดี๋ยวไปซื้อไอติมมาให้ ซึ่งในขณะที่หนิงกำลังข้ามถนนไปซื้อไอติมนั้น เธอไม่ได้มองดีๆ และก็ถูกรถชน เพื่อนของหนิงรีบวิ่งมาที่เหตุการณ์ แต่หนิงก็ไม่หายใจแล้ว คนขับรถได้ออกมาจากรถ และเพื่อนของหนิงก็ได้สังเกตว่ารถที่ขับชนนั้นเป็นรถขนศพ และภายในรถก็ได้มีโลงศพที่ทำด้วยกระจก และข้างในนั้นก็มีร่างของชายที่มีไฝตรงคาง เพื่อนของหนิงได้ดูนาฬิกาบนข้อมือของเธอ และได้สังเกตว่าเวลาคือเที่ยงตรงเป๊ะ